พี่จำยากเลยแต่ปลาเก๋าเนี่ยโอเค
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมรายการ Change into Magazine วันนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ อยู่กับท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ ท่านวุฒิชัยม่วงมัน สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับพี่ปะเก๋าครับ
ค่ะ เราก็ถามคำถามแรกเลยนะคะ ณ วันนี้สวนสัตว์เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างคะท่าน
ครับ สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับตั้งแต่ที่เราเจอ เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยหรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับก็มีผลกระทบกับสวนสัตว์มาเป็นอย่างมากนะครับแต่ขณะเดียวกันนะทางสวนสัตว์ก็ได้ไม่ได้นิ่งนอนใจในการดำเนินตามมาตรการของสบคนะครับก็คือเราจะมีการเรื่องของการตรวจวัดอุณหภูมินะครับมีเรื่องของการ
ค่ะ
เว้นระยะนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับมีเรื่องของการ ชำระเงินนะครับผ่านแอปพลิเคชันหรือการชำระธนบัตรผ่าน ภาชนะนะครับ
อืม
แล้วเราก็จะมี น้ำยาล้างมือมีแอลกอฮอล์มี อ่างน้ำนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะบอกได้ว่าการมาตรการการเข้าชมสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยนะสามารถเข้าชมได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ค่ะ คือเข้าชมได้อย่างปลอดภัยแล้วในในช่วงที่ผ่านมาสามปีที่ผ่านมาจนถึงณวันนี้ เรากระทบมากไหมคะ เรื่องของนักท่องเที่ยวที่ที่อาจจะหดหายไป
ก็ต้องบอกว่ากระทบนะครับกระทบมากพอสมควรนะครับก็นักท่องเที่ยวเนี่ยลดลงไปประมาณ
ค่ะ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็
ค่ะ
ในเราก็ ปิดสวนสัตว์ไปสองเดือนนะครับในช่วงปีที่แล้วครับ
อืม ค่ะ แต่ณวันนี้เรามีความพร้อม ความพร้อมในการที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติ และชาวไทยที่ที่จะเดินทางมาในช่วง อาจจะเป็นพฤษภานี่จะเป็นช่วงที่แบบเหมือนปิดภาคการศึกษาอะไรเนี่ยค่ะ
ครับเรามีความพร้อมครับเพราะว่าเราก็ต้อง ยึดถือนะครับกฎเกณฑ์ของทางรัฐบาลหรือทางสบคออกนะฮะเราก็ปฏิบัติตามกฎทุกอย่างดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ถือได้ว่าเราเป็นหน่วยงานที่มีความพร้อม
ค่ะ ค่ะ
มากหนึ่งอันหนึ่งนะครับในเรื่องของการป้องกันครับ
ค่ะ แล้วแล้วตอนนี้มีสัตว์ตัวไหนที่โดดเด่นจะเป็นแบบว่าจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อะค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยนะครับจะ เอ่อเป็นสวนสัตว์เนาะเป็นสวนสัตว์ก็คือแหล่งเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตสัตว์ป่านะครับดังนั้นแล้วเนี่ยสัตว์ทุกประเภททุกชนิดเนี่ยมีความสำคัญเหมือนกันหมดนะครับแต่ไฮไลท์ของสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยก็จะมี
ค่ะ อืม
เรามีทูตสันถวไมตรีระหว่างไทยกับจีนนะครับคือแพนด้า
ค่ะ ลินหุย
ลินหุยนะฮะที่มีอยู่ที่เราหนึ่งตัว
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยนะครับเรามี ทะเลบนดอย
ค่ะ
ก็คือเชียงใหม่ซูอควาเรียมนะครับ หรือว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
อืม ค่ะ
นะครับ จะมีเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีทั้งน้ำจืดนะครับ และน้ำเค็มอยู่ในสถานที่เดียวกันนะครับ เราก็จะมีอุโมงค์ยาวถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมตรนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอควาเรียมที่จะว่ามีความแปลกใหม่นะครับ และไม่เหมือนใครเนี่ย เป็นระดับต้นๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็คือในเรื่องของแพนด้า เรื่องของทะเลบนดอย
ค่ะ
หรือหรือว่าเชียงใหม่ซูอควาเรียมนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีแรดอินเดีย
อืม
นะครับ ที่สมเด็จพระรามาธิบดีแห่งเนปาลเนี่ยได้ทูลเกล้าถวายล้นเกล้ารัชกาลที่เก้า มาอยู่ที่เราเนี่ยประมาณ สามสิบ ปีแล้ว
สามสิบปี
นะตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะถือว่าเป็นแรดอินเดียตัวเดียวที่อยู่ในประเทศไทย
เป็นตัวเดียวเราไม่ได้แพร่พันธุ์ที่ให้เขามีแบบขยายลูกหลานเลยใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ไม่มีฮะ แต่ก่อนเขาเขาเขาอยู่กันเป็นคู่นะครับ
ค่ะ
เขาอยู่กัน มีตัวผู้กับตัวเมียนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราก็เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ทางเนปาลเนี่ยเขาเคยมาเมื่อสักสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็จะมีเอกอัครราชทูตนะครับ เนปาลประจำประเทศไทย
ค่ะ
ก็มาเยี่ยมชมด้วยนะครับ ก็เป็นที่ชื่นชอบของท่านทูตว่า เราเป็นสถานที่ ดูแล แรดอินเดียที่มาจากเนปาลซึ่ง
ค่ะ
สมเด็จพระรามาธิบดีได้ทูลเกล้าถวาย
นอกนอกจากนอกจากเนปาลนอกจากจีนแล้วเราเรายังมีการแลกเปลี่ยนสัตว์อะไรตัวใหม่ๆอีกไหมคะ ที่จะเป็นเอ่อจุดดึงดูดใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในในปีนี้รับโควิดที่มันกำลังจะจางไปแล้วอะค่ะ
คือจริงๆแล้วนะครับในสวนสัตว์เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ เราก็จะ อยู่ภายใต้ของสมาคม สวนสัตว์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือเรียกว่าซีซ่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
และอีกประการหนึ่งเนี่ยเราอยู่